สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้านี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดี มันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้น ดีหรือไม่ดี เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ 6 ถ้วย Magician นะคะ 10 ถ้วย Page of Pentacles ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ 5 ไม้เท้านะคะ Judgment 3 เหรียญ Relaxing World 6 ดาบนะคะ แล้วก็จะมีไพ่พระพิฆเนศอีกใบ Priority เรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่คุณอยากเจอนะคะ เจออาจจะเป็นเจอเพื่อนที่เคยรู้จักในอดีต เพื่อนสมัยเรียน อาจจะเป็นเรื่องของความผูกพันเก่าๆ ความสัมพันธ์ ที่อาจจะหวนคืนกลับมาอีกครั้ง อาจจะเป็นคนคุยเก่าแฟนเก่าก็ได้นะที่มีโอกาสที่จะหวนคืน อาจจะมีการติดต่อกลับมานัดเจอกันพูดคุยกันก็ได้นะคะ คือถ้าคุณโสดเขาโสด มีโอกาสที่จะปลูกต้นรักนะต้นใหม่ด้วยกันก็ได้นะก็เป็นความรักความผูกพันที่มันจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แต่ถ้าเรามีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ก็อย่าทำเรื่องผิดศีลธรรมนะเป็นเพื่อนต่อกันก็ได้นะคะ เป็นที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน มันก็จะดีต่อกันมากกว่า แต่ถ้า เป็นความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้น มันอาจจะ สร้างความเดือดร้อนนะสู่ตัวเราได้ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรจะดีกว่า อย่าเผลอทำในเรื่องผิดศีลธรรม เพราะเดี๋ยวมันจะสร้างปัญหาหรือสร้างความหนักใจให้กับเราได้นะคะ ก็ระมัดระวังก็เป็นพลังงานของ การได้หวนคืนไปสู่ความสัมพันธ์เก่าๆ หรือการที่คุณได้ไปเคลียร์ปัญหาเก่าก็ได้นะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่คาราคาซังไม่จบไม่สิ้น เหมือนคุณได้ไปเคลียร์ไปฟื้นฟู ไปพลิกฟื้นอะไรบางอย่างให้มันกลับมาดีขึ้น อาจจะเป็นงานโปรเจกต์เก่าที่ถูกพักไว้ทำยังไม่เสร็จ คุณก็ไปสานต่องานต่อจากคนอื่นก็ได้นะคะทำให้มันสำเร็จเหมือนคุณได้ไปกอบกู้ปัญหาหรือไปกอบกู้วิกฤตอะไรต่างๆ ซึ่งคุณก็สามารถทำได้ดีแบบเกินคาดด้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่เมจิเชียนนะปรากฏขึ้น ช่วงนี้คุณเหมือนจะเก่งทุกด้านนะคะ เก่งทุกอย่างเลยนะ มีความเฉลียวฉลาดทำงานเก่งทำมาหากินเก่งจนได้รับคำชม อาจจะได้รับโอกาสที่ดีในการแสดงความรู้ความสามารถ แล้วยิ่งไอเดียความคิดของคุณช่วงนี้เจิดจรัสดีมากๆ อาจจะนำไอเดียที่คุณมีความคิดที่ดีเนี่ยมาลงมือทำ มีโอกาสที่จะสร้างเป็นรายได้ หรือสามารถสรรสร้างเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงนะสร้างชื่อเสียงให้แบบโด่งดังกันเลยทีเดียวนะคะนะความโดดเด่นที่มันดูเปล่งประกาย เหมือนคุณจะมีความสามารถที่มันจะนำความสำเร็จมาสู่ตัวคุณได้นะคะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสาร เจรจาดีนะวาจาถือว่าส่งผลดีมากๆ เหมือนพูดอะไรไปมีแต่คนเชื่อถือ พูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่งนะคะคำพูดของเราเนี่ยมันดูมีพลังมีอำนาจทำให้เราสร้างความสำเร็จสร้างเงินสร้างทอง ซึ่งเราก็ต้องพูดในสิ่งที่ดีด้วย พูดดีมันก็ยิ่งส่งผลดีกับเรา แต่ถ้าเราพูดไม่จริงหรือพูดให้ร้ายคนอื่น สิ่งไม่ดีมันก็ย้อนกลับมาทำร้ายเราได้นะ ต้องระมัดระวังนะคะ บางทีคำพูดมันก็สามารถที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตของเราแบบเกินคาดเกินความคาดหมายก็ได้นะ บางทีพูดผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง คือคิดไต่ตองให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรออกไป อาจจะต้องกลั่นกรองให้ดี เพราะถ้าเราพูดไปแล้วถ้าพูดดีมันก็ดี แต่ถ้าพูดไม่ดี แล้วมันไปทำร้ายจิตใจคนฟัง มันไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ เขาก็อาจจะรู้สึกแย่กับเราไปแล้วจะไปแก้ตัวจะไปแก้ไขภายหลังมันก็คงจะยาก ดังนั้นคิดไต่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรออกไปนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของ การริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ มีโครงการ หรือมีเป้าหมายที่คุณอยากจะลงมือทำนะ สามารถลงมือทำได้เลยนะคะ ถ้าคุณวางแผนมาดีแล้ว คิดมาดีแล้วนะ ก็ลุยเลย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากมาย แล้วก็ต้องมีความอดทนด้วยนะ เพียรพยายามมีวินัยกับตัวเอง แล้วก็อย่าใจร้อน เพราะว่าความสำเร็จมันก็ต้องใช้ระยะเวลา ขอให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไป นะค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆมันก็จะก่อเกิดเป็นความสำเร็จได้นะคะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนในครอบครัวหรือคนในครอบครัวที่คอยช่วยเหลือคอยเป็นแบ็คหลังความสำเร็จให้กับคุณก็ได้นะคะหรือใครที่มีปัญหาไม่เข้าใจกันกับคนในครอบครัวมันก็ถึงคราวที่ได้ปรับความเข้าใจกันเคลียร์ใจกันกลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขอีกครั้งนะก่อเกิดเป็นความสามัคคีด้วยนะคะหรือบางท่านอาจจะได้ไปสานต่อกิจการของครอบครัวได้เป็นเจ้าของกิจการแบบไม่คาดฝันหรือไม่ก็คุณอาจจะต้องเป็นเสาหลักในการหารายได้ในการนำพาครอบครัวให้ก้าวข้ามความยากลำบากก้าวข้ามในอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ได้นะคะซึ่งคุณต้องสวมบทบาทความเป็นผู้นำต้องเข้มแข็งต้องกล้าหาญหรือต้องมีวุฒิภาวะของความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเหมือนคุณกำลังเติบโตไปอีกขั้นแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้คุณเหมือน มีวุฒิภาวะที่สูงขึ้นคือคุณกำลังเติบโตมันก็มักจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องคิดต้องทำต้องจัดการนะก็ขอให้สู้ๆนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีนะตามที่ใจคุณปรารถนาแล้วก็มีโอกาสที่จะหาเงินได้มากขึ้นเหมือนคุณจะได้เจอลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆนะคะยิ่งมีไพ่ Page of Pentacles อาจจะเป็นสิ่งที่คุณกำลังริเริ่มทำอยู่ก็ได้นะที่กำลังผลิดอกออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจอาจจะได้เงินจากงานพิเศษนะคะอย่างเช่นถ้าคุณทำงานประจำคุณก็อาจจะมีการทำงานเสริมหรืออาจจะเป็นฟรีแลนซ์นะคะรับงานจ็อบเล็กจ็อบน้อยนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเพิ่มเหมือนมีคนเล็งเห็นในความสามารถก็อาจจะมาจ้างงานเรามาหยิบยื่นโอกาสในการสร้างเงินให้กับเรานะคะก็เป็นช่วงที่จะมีเงินนะเข้ามามากมายเราก็ต้องบริหารจัดการให้ดีด้วยนะเพราะว่ามีไพ่5ไม้เท้านะคะบางคนนะอาจจะบริหารจัดการเรื่องของการเงินไม่ค่อยดีอย่างเช่น ไปสร้างหนี้อะไรที่มันเกินความจำเป็น ให้คนอื่นยืมเงินนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังหรือการจะลงทุนอะไรเพิ่มนะเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เราได้ยินมาก็ต้องฟังหูไว้หูนะคะนะพินิจพิจารณาให้ดีก่อนที่จะทำอะไรออกไปยิ่งถ้าเป็นเรื่องของเงินนะเรื่องของผลประโยชน์หรือการจะไปร่วมหุ้นลงทุนกับใครก็ตามก็ต้องดูเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีมันก็ต้องมีเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะคะเพื่อป้องกันการโดนเอาเปรียบอย่าไปรับปากเพียงปากเปล่าเพราะว่าไว้ใจกันนะความไว้ใจกันนี่แหละนะที่มันก็สร้างความเจ็บปวดให้กับใครหลายคนนะอย่าแบบทำเป็นสัญญาใจเพราะว่ามันก็ไม่สามารถจะเป็นหลักฐานนะที่จะไปฟ้องร้องกันได้นะคะต้องระมัดระวังคือการทำธุรกิจเรา เราอย่าไว้ใจใครนะเราไว้ใจตัวเองก็พอนะคะทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวังตัวบ้างโดยเฉพาะเรื่องเงินนะเนี่ยสำคัญมากๆนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนจะได้เหมือนได้ไปฝึกฝนพัฒนาความรู้ความสามารถ คุณอาจจะถูกส่งตัวไป ดูงานไปฝึกงานอะไรบางอย่างเพื่อมาต่อยอดกับการทำงานให้ดีขึ้นนะคะนะเหมือนคุณได้เอาความรู้มาใช้แล้วก่อให้เกิดประโยชน์อาจจะเป็นทักษะใหม่ๆที่คุณไปร่ำเรียนมาแล้วมันทำให้คุณไปสร้างรายได้เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีคือการลงทุนกับความรู้มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าแล้วมันก็ไม่หนีหายไปไหนมันก็ติดตัวเราไปตลอดนี่แหละนะคะในยามที่ลำบากความรู้ของเราที่ร่ำเรียนมามันสามารถที่จะเลี้ยงชีวิตเราได้สามารถที่จะหาเงินนะเลี้ยงดูตัวคุณได้นะคะแล้วก็มีดวงของการเดินทางคุณอาจจะต้องเดินทางแบบปุบปับนะเดินทางแบบด่วนนะคะอาจจะแบบว่าไม่ได้วางแผนมาก่อนก็ได้อาจจะต้องถูกส่งตัวไปดิวงานหรือไปเสนองานไปพบลูกค้าอะไรต่างๆนะซึ่งคุณก็สามารถทำได้ดีซะด้วยเพราะว่ามีโชคลาภจากการเดินทางหรือคุณอาจจะถูกส่งตัวไปเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างก็ได้นะคะซึ่งคุณก็มีทักษะในการสื่อสารในการเจรจาที่ค่อนข้างดีเหมือนเราได้รับภารกิจนะในการเหมือนไปเชื่อมความสัมพันธ์หรือไปเคลียร์ปัญหาให้มันจบสิ้นลงได้นะซึ่งคุณก็สามารถทำภารกิจได้อย่างดีแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะแล้วก็ดวงของการเดินทางยิ่งถ้าเดินทางไกลต่างประเทศนะก็จะส่งผลดีบางท่านอาจจะมีแผน จะไปทำงานต่างประเทศนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปอาจจะมีความยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะที่จะขอเรื่องทำเรื่องไปทำงานก็ สามารถผ่านพ้นได้ด้วยดีหรือบางท่านสามารถที่จะสอบชิงทุนไปเรียนต่างประเทศก็ได้หรือไม่ก็อาจจะเรียนพวกเรียนภาษาเพิ่มนะคะนะเรียนเพิ่มเพื่อมาเพิ่มมูลค่าความสามารถของเราให้ดีมากขึ้นบางท่านอาจจะมีแผนไปท่องเที่ยวก็ได้นะเที่ยวต่างประเทศไปเปิดหูเปิดตาเราอาจจะได้แรงบันดาลใจดีๆอาจจะมี passion อะไรใหม่ๆที่จะมาทำเป้าหมายนะเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะคือการเดินทางการที่เราเอาตัวเองไปสู่สิ่งแวดล้อมใหม่ๆมันจะทำให้เราเหมือนมี passion ที่ดีอาจจะมีแนวคิดที่มันปรับเปลี่ยนไปก็ได้นะมันอาจจะทำให้คุณกลับมาสรรสร้างผลงานได้อย่างดีนะได้อย่างเหลือเชื่อเลยก็ได้นะคะแล้วก็เป็นพลังงานของ การได้รับผลของการกระทำถ้าเราทำดีมีความขยันหมั่นเพียรนะในช่วงก่อนหน้านี้คุณก็จะได้รับความสำเร็จนะคะเหมือนกับว่าทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะความดีที่คุณได้กระทำมามันกำลังส่งผลดีทำให้ชีวิตของคุณมีความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะบางทีมันก็ดีแบบเหนือความคาดหมายดีไปซะทุกเรื่องเหมือนดวงพลิกนะคะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจากที่ชีวิตเจอแต่เรื่องแย่ๆนะนับจากนี้ชีวิตมันก็จะเจอแต่เรื่องดีๆมีแต่ความโชคดีดีแบบหน้ามือเป็นหลังมืออะไรก็ได้ดังนั้นเจอปัญหาอะไรชีวิตจะแย่เพียงใดก็ขอให้อดทนมันอาจจะมีวันที่ดีวันที่แย่สลับกันไปนะถ้าเราเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นปล่อยวางกับสิ่งที่มันเหนือการควบคุมได้เราก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีเจอสิ่งที่ใช่เจอสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณนะคะหรือคุณอาจจะได้เจออย่างเช่นเจองานที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปังเจออาชีพที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าหรืออาจจะเจอคนที่ใช่เจอคนที่ดีกับเราหวังดีกับเราก็ได้นะคะอาจจะเป็นสิ่งล้ำค่านะที่มันมีคุณค่าทางจิตใจของเรามีโอกาสได้รับของขวัญของล้ำค่าก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นสิทธิพิเศษที่คุณจะได้นะที่นอกที่คนอื่นไม่ได้แต่คุณจะได้นะคะเป็นสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับนะก็อาจจะหมายถึงโอกาสดีๆที่มันจะถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะก็เป็นเรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการเงินทองไหลมาเทมามีคนรักคนเมตตาเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ